เคารพธงชาติ
I know I live I get for now to do.
I knew it.
Maybe you're gonna talk now. Well, talk different language.
ไม่ได้เอาปากกามาเลยเนี่ยไม่ได้เอาปากกามาเหรอฮะ
Did you know pencil?
ปากกาไม่มีปากกาเหรอเนี่ย
Give to Alex.
ปากกานี่มันไม่มีเอาปากกาเอาปากกาเขียนนะ
It's not I
ไอ้หลวงพี่สายันไม่ใช่เหรอแต่ยังไม่สบายเอามารวมกันก็ได้มีกี่คนอยู่ห้องนั้นรวม
You.
ฮะไปเอาปากกาไปเอาที่ไหนปากกาที่ไหนอ้าวเรามาที่วัดตอนแรกนะวัดหนึ่งเราเคารพธงชาติอันที่สองสองอ่ะใครตอบได้สอง
Is that an M?
สองหลังจากเคารพธงชาติเสร็จเราไปทำอะไรต่อ
ไหว้พระ
Um, ครับ
ฮะ
Uh,
ฮะอ่ะตอบปุ้ม
what is that? Is he the one?
หืมอ่าสระอีนี่เซมๆเนี่ยสระอีหลังจากครับธงชาติเสร็จเราไปไหนต่อ
ไหว้พระ
ไปไหว้พระที่ไหน
ที่บวช
Four. What?
ไหว้พระที่โบสถ์นะอ้าวอันนี้สระอะไรเนี่ย
อะไร
ไม้มาลายอันนี้ตัวตัวอะไร
ฮอหี
หอหีบอันนี้ตัว
วอแหวน
วอแหวน
อันนี้
ไม้โท
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรนะ
วาย วาย
ไหว้โอเคไหว้พุทธินันพุทธินัน
You're not, you late.
ตัวไหนเนี่ย
หอหีบ
What that?
ตัวตรง
หอหีบ
นั่นนั่นนั่นตัวตรงอ๋อหีบอันนี้ตัวอะไร
วอแหวน
อันนี้ตัวอะไร
ฮานากะ
เหรอ
ไมโท อ๋อไมโท ไมโทโท
ไม่โทรอ่านว่าอะไรมูจิ
Is what?
อ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไร
Um.
อืมไม่ได้อ่านว่าเออนะอ่านว่าอะไร
Why?
เอรอนอ่านว่าอะไรเอรอนอ่านว่าอะไรเนี่ย
Why?
Why
ว่าอะไร
Why?
ว่ายโอเคอันนี้ตัวอะไรพุทธินัน
เอ่อ
นี่
พอพาน
พอพาน
อันนี้ล่ะ
อืมว่าเอ่อลอเรือ
รอเรืออันนี้ตัวอะไรเอ่อตะวัน
ตออะ
โอเคโอ้กูดอันนี้อ่านว่าอะไรล่ะวินอ่านว่าอะไรเนี่ย พอรออะ
พระ
เออ in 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 English monk in Thai ก็คือ
พระ
พระ รวมรวมกันอ่านว่าอะไร
ไหว้พระ
ไหว้พระ ใครเคยไหว้พระบ้างยกมือขึ้น ไหว้พระ ใครเคยไหว้พ่อบ้างยกมือขึ้น ไหว้พ่อ เอรอน เอรอนเคยไหว้
เปล่า
Clean the room.
How much attack is it?
โอเคนะ
ไปนั่งก่อน ผู้ชายนั่งข้างหน้าผู้หญิงนั่งข้างหลังค่ะ
หนึ่งสองสาม สี่
Oh.
What the?
มาพวกผู้หญิงถอยหลังนะคะ
อ่ะตรงนี้เลยเอาผู้ชายมาเนี่ย
I'm not
ชื่ออะไรครับ
โอเค ทุกคนนั่ง
ชื่อชื่อฮะจอห์นนี่กับ
โอเค นั่งเป็นแถวใช่ไหมคะ
ฮะ เดวิด
นั่งเป็นแถวใช่ไหม
เดวิด
นั่งเป็นแถว คุณพ่อคุณ นั่งเป็นแถวต่อจากนะคะ โอเค นั่งเป็นแถวกระเถิบเป็นแถวเลยค่ะค่ะ
อีก
ค่ะ
ไอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผู้หญิงอ่ะ น้องเหรอ
โอเค
Me neither.
กลับบ้านแล้ว
Wait, where you going after school?
ทำไม
นั่งตรงนี้อุ๊ยโทษที
ไม่สบาย อ้าวดีแล้ว
มากระเถิบมานั่งนี้ได้ไหมคะ จะได้ดูไม่เอา
แล้วเอานั่งให้บันทึกวิดีโอถ่ายวิดีโอด้วยฉะนั้นต้องเอาสวยๆ ดีๆนะต้องยิ้มด้วยเวลามาเรียนใครยิ้มหรือยังวันนี้วันนี้ใครยังไม่ยิ้มยกมือ
Yeah, him.
ไอ้ด้ายังไม่ยิ้มไอ้ด้ามีแต่เล่นเอ่ออ่าก่อนอื่นก็ขอเจริญพรนักเรียนพวกเราควรทำยังไงเอ่ยนมัสการประนมมือขึ้นนมัสการพระอาจารย์
นมัสการ
พระอาจารย์โอ้เยี่ยมมาก
That rhymes.
วันนี้มาด้วยกันสองห้องนะสองห้องก็ดีใจนะเยอะดีเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็สอนไปแล้วที่แรกว่าจะสอนเรื่องวันนี้ว่าจะสอนเรื่องอะไรไอ้ด้า
สอนเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรพระอาจารย์บอก
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า
อาทิตย์ที่แล้วให้ไปดูประวัติพระพุทธเจ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรประวัติพระพุทธเจ้าอะไรโย
ประวัติพระพุทธเจ้าค่ะ
ภาษาอังกฤษ
ก็ Story of the
Story of Buddha
อ่าฮะ
เหรอเออใช่ไหม
นะคะ
ใช่เนอะโอเค
ลังเล
อะไรนะประวัติพระพุทธเจ้านะแต่ทีนี้เราก็พระอาจารย์ก็สอนเรื่องการลุกการนั่งไปแล้วใครเอ่ย โอเคพระอาจารย์จะได้นั่งได้ นะ เออเวลา เวลาพระอาจารย์เวลาพระนั่งนะถ้าเราเป็นโยมจะมานั่งสูงกว่าพระไม่ได้ ไม่สุภาพ นะไม่สุภาพพระอาจารย์สอนเรื่องการลุกการนั่งการยืนการกราบ แล้วก็ทบทวนอีกรอบหนึ่ง ก่อนอื่นขอทดสอบ สติ <coughs> ใครเข้าใจใครรู้จักคำว่าสติบ้าง มีไหม ใครไม่รู้สติยกมือขึ้น ภาษาอังกฤษเขาว่าโยมช่วยด้วย โยมต้องช่วยพูดด้วยนะ ช่วยแปล
โยมก็ไม่ค่อย
Spirit?
โอเคทุกคนทุกคน
ใครรู้จักคำว่าสติ
พูดได้ไหมคะ
Johnny Johnny Johnny
Spirit?
จอห์นนี่ สติ บอกเพื่อนว่าใครรู้จักคำว่าสติยกมือขึ้น
Whoever knows what sati means, raise your hand.
ใช่ รู้จัก สติ โอ้ส่วนมากไม่รู้
Your mind your mind have
อ๋อ
เราผิดศีลข้อ วีผิดศีลข้อสี่คือการโกหก เมื่อเราผิดศีลเกิดอะไรขึ้น ปกติถ้าเรามีศีลห้าศีลห้านี่จะเหมือน shield protect เราใช่ไหมเมื่อมีเราผิดศีลไปข้อหนึ่ง ศีลทำไมขาดไปอันหนึ่ง เราผิดศีลข้ออีกข้อหนึ่ง เราอยากได้ของของเพื่อนเราไปขโมย What happened? เรา The our shield start to broken. สิ่งที่ protect เราเริ่มทำไมคะ Problem now. แล้วถ้าผิดศีลข้อสามอีกผิดศีลข้อสี่อีก มันเยอะขึ้นทำไม why we have to have the shield? Guess what? ถ้าเราไปเจอคนดีเราก็จะ คน everyone ก็ accept us because we are good person. We have five forbidden. เรามีศีลห้าข้อใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไปเราเริ่มมีศีลไม่ครบ What happened?
Um, it protect us.
It protects us. Sometimes if you see the bad guy, you walk in, if someone walk past you and then slap you in the head, what happened? Oh, huh? What happened? What, what you do it to me? But if you have a five forbidden, sin protect you. You're not gonna be friend of that bad guy.
And shoot him like a
Ah, it's not gonna shoot you, but it protect you.
dog.
It push you away from the bad things, bad person.
And no, no, no.
So you will have a good friend. You will have a good life. But when you start to lose